ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้พบกับช่องพายปูทรายน้องเนเปียนะคะ
เอา
ควานยุทธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้นะคะ
วันนี้ บรรยากาศดีนะฝนไม่ตก
ห่างหายไปหลายวันนะคะ ตั้งแต่ไปเอาสับปะรดมาเนาะ หลังจากนั้นก็พายุเข้าก็ไม่ได้ลงคลิปเลยค่ะ อันนี้อยู่กับป้าจันเพ็ญนะคะ มาดู อ่า มาดูอาการจันเพ็ญ ท้องโตแล้วค่ะ เหมือนเขาจะใกล้จะคลอดแล้วค่ะ
ด้วย
อันนี้คุณยายนะคะ ช่วงนี้คุณยาย
มา ออกก่อน
ท้องโตมากเลยนะคะ กินน้ำเข้าไปแล้ว ควานยุทธบอกว่าเหมือนเหมือนใกล้จะคลอดแล้วนะคะ ดูนมเขาแบบใหญ่เลยค่ะ ควานยุทธขอดูนมป้าเขาได้ไหมอะ ป้าพี่เน นมโตมากๆเลยค่ะ
เหนื่อยเป็นบางวันก็ขึ้นขึ้นลงลงเอา
ดูค่ะ
เอา
เนี่ยค่ะ นมเหมือน นมเขาแบบฟองขึ้นเยอะเลยค่ะ ท้องโตมากๆ ควานยุทธตอนอยู่กับป้าเขาลูกเขาดิ้นไหม ฮะ ลูกดิ้นไหม
ดิ้นเป็นบางวัน
บางวันใช่ไหม ป้าจันเพ็ญไม่ได้รับงานแล้วนะคะ ให้พักผ่อนนะคะ แล้วก็แยกออกจากพี่เนด้วยค่ะ เอ่อ รับงานก็คือจะมีคำแสนผู้ชายแล้วก็ทองเงินนะคะ ที่รับงานนะคะ ไปแห่นะคะ ต่างจังหวัด นะคะ
ค่อย
พี่เนได้เห็นว่าร้องเลย พี่เนไม่ได้ไปใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้ไป
พี่เนไม่ได้ไปนะคะ
เราจะไปขึ้นขี่ท้องป้า
อันนี้ก็คือเราจะ พาไปอาบน้ำเนาะ มีมอไซค์ไหม เขาขับมอไซค์ไปดีกว่า
ไอ้น้ำแบงมาบ่
เอาไปอันเดียว เอาอีกอันหนึ่งไหม
จะมาสิบ่เห็นบ่
มันมีสีม่วงอยู่ตรงนั้นพ่อ จะพา ป้าจันเพ็ญไปรีแลกซ์ก่อน เดี๋ยวกลับมานะคะ ค่อยมาหาพี่เนกันเนาะ ตัวเล็กเรา ที่ประจำตำแหน่งเขา <laughs> เจอกันที่สระน้ำค่ะ โอ้ร้องใหญ่เลย เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวกลับมานะคะ อ้าว ควานยุทธขึ้นคอช้างทำไม เมื่อกี้ยังเห็นเดินมาข้างล่างอยู่เลย ควานนะคะ ก่อนจะลงสระนะคะ หากินมะขามเทศก่อนนะคะ ทั้งควานทั้งช้างนะคะ พอเอามาฝากเนี่ยจะฝาก มันแสบบ่
นี่จะฝัก
เอาเขาเอิ้นเป็นฝากเด้อล่ะ
มันทำเลยเป็นจริง
ไม่เลย มั่วแล้วเธอ พอหาหน่อยแดงๆมากินเนี่ย หยุดกินมะขามเทศก่อนนะคะ พ่อโยนมา ไปะ ลงน้ำเรา หูแดงดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ พาจันเพนมาอาบน้ำนะคะ กับหลานน้อยในท้อง เขาร้อนนะคะ เพราะอากาศมันร้อนมากเลยค่ะ ที่หมู่บ้านช้าง อากาศร้อนร้อน ดูค่ะ ช้างแต่ละเชือกนะคะ อยู่ข้างสระน้ำ ผูกใกล้สระเลยนะคะ เขาจะได้กินน้ำเอง มันอากาศมันร้อนด้วยค่ะ ตอนกลางวันก็จะได้เล่นน้ำด้วยค่ะ จันเพ็ญท้องใหญ่มากๆ ยิ่งกินน้ำเข้าไปยิ่งใหญ่ บางครั้งท้องเขาก็ปั้นนะคะ อิ่มน้ำ อิ่มน้ำเกินไปก็เดินไม่ออกนะคะ ท้องปั้นนะคะ ทั้งลูกในท้องอีก จันเพ็ญพอดีเลยค่ะ ได้พึ่งหลานนะคะ หลานน้อยเนเปีย เพราะว่ามี เอฟ ซี นะคะ หลายท่านนะคะ ได้ส่งคะแนนมาให้เจ้าเนเนาะ ทำได้ทำโรงช้าง ถ้าโรงช้างเสร็จป้าเขากับลูกน้อยก็จะได้อยู่ด้วยนะคะ เมื่อสองสามวันก่อนคุณแม่ทางนิวซีแลนด์นะคะ คุณแม่ของน้องเนเปีย ก็ได้ส่งคะแนนมาให้นะคะ พอได้ค่าเหล็กนะคะ ส่งคะแนนมาให้เนเปียก็ขอขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ทางนิวซีแลนด์นะคะ คุณแม่ทัศนี ที่ส่งคะแนนมาให้หนูเนนะคะ ได้ทำโรงช้างนะคะ ก็คืบหน้าไปแล้วนะคะ ไปเกือบเกือบจะครึ่งแล้วค่ะ ได้เกือบจะได้ครึ่งทางนะคะ ในการทำโรงช้างนะคะ วันนี้มาสามสาวนะคะ ทองเงินจันเพ็ญคำแสน เจ้าเนไม่ได้มา เจ้าเนให้กินน้ำอยู่ที่บ้าน ขออภัยค่ะ
ฝนตกมันลงน้ำเลยเด้
อืมจันเพ็ญร้อนมากนะคะ ดูท้องป่อง <laughs> มุดน้ำ ไม่ได้ออกงานหลายงานแล้วค่ะจันเพ็ญ เขาท้องโตไม่อยากให้ขึ้นรถนะคะ
มันเรียน ตื่นละ
ดูท้อง นูนออกมา อู้อย่างใหญ่ ดูสิ เป็นถุงเลยค่ะตรงนี้เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวให้ พ่อควานอาบน้ำให้สาวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน อยู่กับพี่เนกันเลยนะคะ ควานยุทธอาบน้ำ ให้จันเพน เพิ่งเสร็จนะคะ นึกว่าจะมาเอาเจ้าเนนะคะ ไม่ได้มานะคะ คุณตามาแทนนะคะ วันนี้ วันนี้คุณตามาอยู่กับพี่เนแทน เพราะว่าพ่อไปอยู่กับภูทรายนะคะ พ่อเขาต้องรีบไปเอาภูทรายนะคะ เนจ้าสวยก่อนเร็วลูก จ้าสวยก่อนเร็ว
เอาหวัดดีหวัดดีสวย
จ้าสวยคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยลูกเร็ว
หวัดดีหวัดดีหวัดดีสวยเออ
<laughs> คุณตามา
เอออีหลาหวัดดีสวย
คุณตามาดูแลแทนนะคะ วันนี้ดูตาเอาอ้อยมาให้เยอะมากมากเลย
หวัดดีสวย
นะคะ ดูเขากินน้ำท้องป่องเลยค่ะ
ถึงบ่ละไปอยู่ทางฝุ่นเด้อ
เน้นเน้นบ่ค่อยดื้อปานใดดอก
อยู่เกี่ยว เกี่ยวหญ้าให้จักอันถือก็
ตาไปเอายาให้แล้ว ไม่ได้เข้ามาหานานเลย
อืมฮักเอาอีกเด้อ
ไม่ได้เข้ามาหานานเลยนะคะ พ่อไม่ว่างมาเอาเลยนะคะ พ่อเขาไป
เงาอีก
หาผู้ชาย พ่อหยุดไปหาผู้ชาย
เงา
ดูอิ่มน้ำมากๆค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เครื่องบดอ้อยอัตโนมัติของเรา ช่วงนี้พ่อไม่ได้ไป หาไปเล่นเลยใช่ไหมเน ออกจากเอาสับปะรดนะคะ ก็มี เอฟ ซี ทางอุดรบ้าง ทางสารคามบ้างนะ มาหาบ้างนะคะ มา มาเกือบ เกือบทุกวันเลยค่ะ เอฟ ซี ต่างจังหวัด แล้วหนูก็ไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปค่ะ ต้อนรับตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะ มาจ้าง มาจ้างช้างมา ไปแห่งานนะคะ หลายท่านมากๆเลยนะคะ มาจากต่างจังหวัดทั้งอุดรทั้งสารคามนะคะ โอ้ หลายจังหวัดค่ะ ดีเหมือนกันค่ะพี่เนจะได้เอ่อ มีค่าอาหารนะคะค่าสับปะรดค่าอะไรในแต่ละเดือนนะคะคุณพ่อเขา ไปรับแรงงานนะคะต่างจังหวัด แล้วพี่เนก็อยู่กับตากับยายหนูก็ไม่มีเวลาเข้ามาหา เพราะว่าหนูก็ไปแห่งานกับพ่อยุทธนะคะต้องไปดูแลเรื่องอาหารการกินของพ่อเขาของพ่อยุทธนะคะเวลาอยู่บนหลังช้างอะไร อย่างเงี้ยค่ะหนูก็ต้องไปเป็นเพื่อนพ่อยุทธเขาด้วยนะคะ ก็จะปล่อยให้เจ้าเนนะคะอยู่กับคุณตา รับตาเหมือนเหมือนงอนอะไร <laughs> ดูดูดูแววตาของเขา <laughs> แววตาเขา หนูงอนแม่ไหมแม่ไม่ได้มาหาตั้งหลายวันเลยเนี่ยฮะ เพิ่นได้อ้อยตั้งมัดหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้ตากำลังไปเกี่ยวหญ้าอ่อนๆให้ กำลังไปเกี่ยวหญ้าอ่อนๆให้ ไม่สนใจเลยค่ะได้อ้อย <laughs> เนน้อย ถ้าหนูมีน้องหนูจะรักน้องไหมเนี่ยฮะ ถ้าป้าจันเพ็ญคลอดน้องออกมาหนูจะรักน้องไหมหนูจะเล่นกับน้องไหม ฮะ หนูจะเลี้ยงน้องได้ไหม ดูเขากินเสร็จเขาก็ทิ้งไว้ <laughs> นะคะ เขาเคี้ยวไม่ได้นะคะกินได้แต่น้ำถ้าอยากให้เขาเคี้ยวได้ก็คือต้องปอกเปลือกออกนะคะ ปอกเปลือกเขาก็จะกินได้หมดเลยค่ะเอาเอาเปลือกทิ้งไปเลยก็จะกินข้างในได้นะคะแต่อันนี้ไม่ได้ปอกนะคะ เขาก็ต้องบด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  <laughs> เอาแต่น้ำ ขาเป็น คอยห่างไว้เออเออ <laughs> แล้วอีกไม่นานหนูเนก็จะได้มีโรงช้างอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังดำเนินการนะคะ กำลังปรับพื้นที่ดินแล้วก็กำลังสั่งเสาเสาก็ยังไม่มาส่งเลยค่ะยังไม่ถึงคิวนะคะ ช่างก็ยังไม่ว่างจะมาทำนะคะสั่งมาเสร็จก็ต้องมาวางไว้ก่อน ช่างก็ยังไม่ว่างช่างเขาเขานัดประมาณเดือนพฤษภา น่าจะประมาณปลายเดือนพฤษภาจะได้ตั้งเสา ตั้งเสาพี่เน ช่างทำหลายที่มากเลยค่ะ พี่เนน่าจะเป็นคิวสุดท้าย แต่แต่ก็จะ ก็จะไม่เสร็จหรอกค่ะเพราะว่างบประมาณยังไม่พอก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เสาแล้วก็เหล็กเหล็กหลังคาเนี่ยจะได้แค่ช่องเดียวนะคะ แล้วก็เหลืออีกสองช่องนะคะเหล็กเหล็กก่อนที่จะมุงหลังคานะคะต้องใส่ใส่โครงเหล็กก่อนเนี่ยค่ะได้ได้อยู่ประมาณช่องหนึ่งนะคะ ทั้งหมดทำทั้งหมดสามช่องนะคะ บ้านพี่เน เพราะว่าจะเผื่อให้ป้าให้ยายเขาอยู่ด้วย อาจอาจป้าถ้าถ้าป้าคลอดลูกก็อาจจะไม่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่ามันมันใกล้มันใกล้กับ กับพี่เนเกินไป ก็คงจะเป็นป้าพี่เน แล้วก็ยายเขาอยู่ เออ ป้ายายแล้วก็แม่เขาอยู่ ไม่ใช่สิ ก็จะอยู่พี่เน แล้วก็ยายแล้วก็แม่เขาส่วนป้าเขาก็คือออกออกข้างนอกไปเลยค่ะ ไม่ให้พี่เนเจอ ถ้าเขาคลอดลูกออกมาก็คือให้เขาอยู่แค่ กับลูกเขาแค่สองเชือกเนี่ยค่ะ อาจจะอยู่ใต้ร่มไม้แล้วก็ทำกรงทำกรงล้อมไว้ เดี๋ยวรอดู อีกเดือนสองเดือนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความคืบหน้า ในการ ที่ป้าหลุนจะคลอดลูกป้าจันเพ็ญนะคะ อีกเดือนสองเดือน รอดูอาการอยู่ค่ะตอนนี้ พอหยุดไม่ว่างมาหาเนเลย พอหยุดพอหยุด เดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะไปแห่งานอีกดูพรุ่งนี้พ่อจะได้มาหาหนูอีกไหม ก่อนที่จะไปแห่งาน ไม่สนใจนะคะ กินอ้อยอย่างเดียวเลยค่ะ <laughs> เออ สะบัดอีก เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยยืนรับตากินอ้อยอยู่มวยมวยเลย